ตั้งใจเดินนะคะลูก ทำไมไม่เห็นเลย เวลาเข้าสนามเด็กๆอย่าลืม ลองลองดูสิคะ ขวาลูกขวานะคะ เวลาเข้าในสนามเด็กๆอย่าลืมท่องเล็บไว้เล็บดังๆนะคะลูกเดินให้ดีๆ มากลูก
Clap your hands. Clap your hands.
ต้องเลยค่ะลูก
Clap your hands.
อย่าแซงลูกอย่าแซง
To the beat, to the beat. And repeat after me. And let's learn this melody. Sing. Sing. Sing.
Clap your hands. Now stomp your feet, stomp your feet. To the beat, to the beat. And repeat after me.
เอา left right left
And let's learn this melody. Sing. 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 Give me some hand. You're one big band.
คนตีอ่ะจะจะเตรียมให้
ลูกสายย่ำหายย่ำแป้ง
เนี่ยพรุ่งนี้
ยืนข้างหน้า
ยืนข้างหน้า
อันนี้มันง่ายอ่ะพี่ตูน
อ่า
ขึ้นอยู่บ้าน
ผู้ไพรเวท
ก็ไม่ว่ากันนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สำหรับวันนี้ถือว่าเป็นระบบกันเอง
แต่วันนี้เราจะมีคะแนนพิเศษนะฮะ
ยังไงฮะ
อย่างเช่นว่าถ้าผู้ปกครองคนไหนอยู่สีอะไรเนี่ยแล้วไปช่วยบุตรหลานท่านเชียร์ในสีนั้นเนี่ย เราจะมีคะแนนพิเศษให้เลย
เอาละครับ มารดาครับนางลำดวนปั้นพุ่มโพครับเป็นบุตรคนที่สามนะครับเรียนอยู่ชั้น เค จี สาม สี่ ครูประจำชั้นชื่อนางสาวจิรพรกาญจนาประวัติทางด้านกีฬาไม่มีนะครับ
อ่าไม่มีนะฮะ
ที่การแข่งขันด้านนอกแต่จะมีอย่างเดียวคือการแข่งขันชนะเลิศได้เหรียญทอง เอาละครับเรียบร้อยแล้วนักกีฬา About face Attention เอาละครับต่อไปนะครับตัวแทนนักกีฬาอาวุโสนะครับจะนำกล่าวคำปฏิญาณครับขออนุญาตเรียนเชิญเด็กชายสุกิจเกตทิศครับ เชิญนักกีฬาอาวุโสครับเด็กชายสุกิจเกตทิศครับเชิญครับตอนสุดท้าย
อ่า
ช่วงที่ผ่านยังแรงอยู่ฮะ
อ่า
ผ่านไม่หมดครับ
ไม่หมดครับ สังเกตว่าวงโยประทุนใหญ่นี้จะบรรเลงเป็นประจำ
สำหรับประวัติ หลวงสุพัฒนาสายครับ
โอ้ยจริงว่าพี่
จริงครับ
โอ้นี่เป็นความรู้ใหม่เลยนะฮะ
นะครับท่านเป็นที่ดี
ผมเชื่อว่าผู้ปกครองหลายท่านหรือนักเรียนบางคน
ของสงสารตอนนั้น
ไม่รู้
ไม่รู้ครับ
ผมเองก็เพิ่งรู้นะพี่
อ่าเป็นอดีตอธิบดีกรมพละ
ว่า อ๋อ
ในตอนนั้นครับคือหลวงสุขพัชราไสย
ที่ผมเองเพิ่งรู้เลยว่าสนามศุภเนี่ยแต่งเพลงได้
โธ่ สนามสุขมันเป็นคนสร้างเป็นคนครับไม่ใช่สนาม
อ๋อ เอาชื่อเข้ามา
ครับ
อ่า นะครับ
ไม่มีฮะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับสปอนเซอร์นะครับที่ บริจาคแล้วก็สนับสนุนเสื้อผ้า
อ่า
ของฟันน้ำนมแมนด้วย
อ่า
นะครับ
ดูสวยงามมากนะฮะ
ครับ ใครช่วยดูน้องนาเนียด้วยนะครับระวังแกจะบินไปนะฮะ
ไม่ใช่นกเป็นทอง
เพราะว่าแกมาในชุดของกินนารีนะฮะ
อ๋อ
ดูแลด้วย นาเนียฮะ
เอาละฮะ
นาเนียนี่เป็นเด็กสร้างของทีมงานเรานะฮะ
อ่า
พอเข้าปหนึ่งพเราจองทันทีนะฮะ
อ่า
เด็กสร้างของทีมดนตรีเรา
ฮะ สังเกตว่าดรัมเมเยอร์ของวงโยธวาทิตวงใหญ่เราเนี่ย
น้องป๊อปครับ
ดรัมเมเยอร์ของเราจะมีความสามารถพิเศษนะครับ
ยังไงฮะ
สามารถควบคุมวงไปได้ด้วย
ครับ
หรือเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า conductor ไปได้ด้วย
อ๋อ
อ่า จะมีการให้สัญญาณ นะฮะ อยากถามไหมลูก
ครับ summer นี่ครับเราจะมีการ
อ่า
เรียน summer ด้วยแบบดนตรีอย่างเดียวครับ
โอ้ยมีด้วยครับพี่
Music Summer Course นะครับ
มันจะไม่เหมือนกับทุกปีที่ผ่านมา
ไม่เหมือนครับเพราะว่าเราจะเรียนหนึ่งทฤษฎีดนตรี
อ๋อ